นะครับก็สวัสดีนะครับท่านที่เข้ามารับชมนะครับผมครูพรเทพ พัดเปลี่ยน จากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์ สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับครูก็จะนำท่านที่ชอบศึกษาหาความรู้ เพื่อจะนำความรู้ที่ได้รับไปใช้ในการบำรุงดูแลรักษาซ่อมแซมแก้ไข หรือว่าจะลองฝึกหัดเปลี่ยนอะไหล่รถจักรยานยนต์ในเบื้องต้นด้วยตัวของท่านเองนะครับ ก็มารับชมขั้นตอนในการถอดเปลี่ยนผ้าดิสเบรกหน้าและผ้าดิสเบรกหลัง Honda PCX 160 นะครับ รถคันนี้เนี่ยนะครับเป็นรถของนักศึกษารอบวันอาทิตย์ ซึ่งเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย ทางเจ้าของรถเนี่ยซึ่งเป็นพ่อเนี่ยได้นำรถของลูกเนี่ยเข้ามาใช้ประกอบการเรียนการสอนนะครับ แล้วในรอบวันอาทิตย์เนี่ยนะครับนักศึกษาหลายๆคนที่เอารถเข้ามาใช้ประกอบการเรียนการสอนหลายๆคนเนี่ยบอกว่าถือว่าโชคดีมากเลยนะครับที่มาลงทะเบียนเรียนเนี่ยแล้วเสียค่าลงทะเบียนเรียนแค่เพียง105 บาท แล้วก็ได้ปฏิบัติงานจริงกับรถตัวเองแล้วที่โชคดีมากๆคืออะไรหลายๆอย่างในรถของตัวเองเนี่ยหรือรถของญาติเนี่ยมันกำลังจะพังและมันกำลังจะเสียหายนะถือว่าโชคดีที่ได้เอาเข้ามาใช้ประกอบการเรียนการสอนนะครับ ก็เลยเป็นที่มาของคลิปนี้นะครับซึ่งครูอธิบายดังนี้ก่อนนะครับว่า ไอ้ล้อหน้าเนี่ยเราเปลี่ยนเสร็จไปตั้งแต่เมื่อวันอาทิตย์แล้วนะครับช่วงบ่าย นะส่วนผ้าเบรกหลังเนี่ยเมื่อวานเนี่ยผ้าเบรกอะไหล่ครูไม่มี ครูก็เลยนัดมาเช้าวันจันทร์ นะครับทีเนี้ยเดี๋ยวบางขั้นตอนเนี่ยมันอาจจะมีว่าไม่เห็นครูขัดทำความสะอาดเลยคือเราทำไปเรียบร้อยแล้วเพียงแต่เอามาทำให้ท่านผู้ชมบางท่านเนี่ย ที่ใช้รถยี่ห้อนี้รุ่นนี้อยู่นะครับ กลับมารับชมกันต่อนะครับคือครูอธิบายว่า เบรกหน้าเนี่ยเราทำเสร็จไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับเพียงแต่ครูจะมานำเสนอให้ท่านเนี่ยที่ใช้รถยี่ห้อเนี้ยรุ่นนี้อยู่เนี่ย เกิดท่านมีปัญหาเรื่องผ้าเบรกหมดเนี่ยท่านจะได้ไปซื้อผ้าเบรกแล้วก็มา service เองจะได้ไม่ต้องเสียค่าอะไรนะครับ รถคันนี้เมื่อวานเนี่ยนะครับความตั้งใจของเขาเนี่ยก็คือเขาจะมา เปลี่ยนน้ำมันเครื่องกับน้ำมันเฟืองท้ายเท่านั้นเอง แต่ในระหว่างที่เปลี่ยนน้ำมันเครื่องกับน้ำมันเฟืองท้ายเนี่ยพอครูไปตรวจสอบให้เนี่ยคือผ้าเบรกหน้าก็หมดผ้าเบรกหลังก็หมดเดี๋ยวหมดแค่ไหนเดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันนะครับ ในการ service เนี่ยนะครับผ้าเบรกหน้า PCX 160 คันนี้ ก็คือให้เราใช้ตัว T เบอร์ 8 คลายสลักร้อยผ้าเบรก คลาย นะยังไม่จำเป็นจะต้องดึงให้มันหลุดคลายให้มันหลวม จากนั้นใช้ตัว T เบอร์ 12 หรือลูกบล็อกเบอร์ 12 อะไรก็ได้แล้วแต่ที่เรามีนะครับคลายน็อตยึดขาคาลิปเปอร์ อันนี้คือครูคลายไว้ก่อนหน้านี้นะครับเดี๋ยวจะบอกว่าทำไมมันคลายง่ายจัง นะฮะคลาย จากนั้นให้เราดึงคาลิปเปอร์เบรกนะครับหรือท่านใดจะเรียกแม่ปั๊มล่างก็เรียกไปนะครับ ดึงคาลิปเปอร์เบรกถอยหลัง ตอนถอยหลังไปก็ระวังตัวคาลิปเปอร์เนี่ยไปกระแทกกับล้อแม็กสีถลอกนะครับ จากนั้นนะครับให้เราดึงสลักออกเพราะว่าเราคลายไว้ก่อนล่วงหน้านะครับ ควรจะคลายไว้ก่อน นะครับเอาสลักออกนะครับคันนี้ เดี๋ยวท่านผู้ชมจะเห็นว่า ผ้าเบรกเนี่ยเห็นไหมฮะผ้าเบรก ตัวแผ่นนอกเนี่ยไม่มีร่องละ อีกไม่ถึง1มิลลิเมตรเนี่ยก็คือจะกินจานดิสเบรก ส่วนตัวแผ่นในเนี่ยยังพอเห็นร่องอยู่ สาเหตุเพราะว่าตัวสลักขาคาลิปเปอร์เนี่ยมันติดขัดอยู่พอประมาณเมื่อวาน โอเคนะ แล้วถ้าเกิดดูคลิปครูมาครูก็จะบอกว่าเวลาเราเปลี่ยนผ้าเบรกใหม่เนี่ยไม่ใช่แค่ว่าถอดผ้าเบรกเก่ามาแล้วซื้อผ้าเบรกใหม่มาใส่ไม่ใช่นะต้องมีการทำความสะอาดนะครับซึ่งอันเนี้ยเมื่อวานพี่ปุ้ยเนี่ยเขาทำความสะอาดไว้ให้แล้วนะครับ ทำความสะอาดอะไรบ้างหนึ่งนะครับก็คือให้เราทำไมครับ ดึงขาคาลิปเปอร์ออกมานี่ นะแล้วก็ทำความสะอาดขาคาลิปเปอร์สลักขาคาลิปเปอร์ ตรวจสอบพวกยางกันฝุ่นของเขาเนี่ยค่อนข้างจะบวม นะครับโอเคนะ จากนั้นให้ทำความสะอาดลูกสูบ ท่านจะใช้เครื่องมืออะไรยังไงก็ได้ทำไมครับหมุนทำความสะอาดลูกสูบทั้งสองลูกเนี่ยให้มันหมุนได้รอบ ขั้นตอนเหล่านี้ครูขออนุญาตข้ามไปนะเพราะจะเห็นจากคลิปครูอยู่บ่อยๆนะครับ หลังจากที่เราทำความสะอาดลูกสูบทั้งสองลูกเรียบร้อยนะครับก่อนจะดันลูกสูบกลับก็ต้องทำไมครับใช้จาระบีทากระบอกเบรกทาลูกสูบเบรกให้เป็นฟิล์มหรือเป็นคราบบางๆนะครับป้องกันการเกิดสนิมแล้วก็เป็นการหล่อลื่นไปในตัวนะครับ ทีนี้เวลาเราจะดันลูกสูบกลับเนี่ยท่านจะใช้เหล็กงัดยางใช้ประแจใช้ไขควงหรือจะซื้อเครื่องมือโดยเฉพาะมาก็ได้แต่ที่โรงเรียนเนี่ยคือครูก็ประยุกต์ นะคือครูจะใช้เป็น C-clamp รบกวนพี่ปุ้ยจับไว้หน่อย เนี่ย เพราะว่า C-clamp ครูไปใช้ประโยชน์ได้อีกหลายอย่างนะครับใช้ C-clamp แล้วก็ย้ำเสมอว่าไม่ต้องกลัวเป็นรอยเพราะว่าเรามียางมีพลาสติกรองให้
ทำไมไม่อยู่ก่อน
นะครับ ถ้ามันไม่ติดตายนะครับมันก็จะหมุนเข้าไปแบบนิ่มๆง่ายๆค่อยๆหมุนเข้าไปนะครับเพราะเดี๋ยวน้ำมันเบรกเนี่ยมันจะไปล้นที่ตัวแม่ปั๊มทางด้านบนนะครับ ทั้งสองลูกทำเหมือนกัน และย้ำเนี่ยเดี๋ยวท่านบอกไม่เห็นครูทำความสะอาดเลยเราทำตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับอันนี้มาทำให้ท่านรู้ว่าถ้าเกิดท่านจะทำเองขั้นตอนมีอย่างไร ครูก็ถอยลูกสูบสองลูกเข้าไปสุดเรียบร้อย ตรวจสอบนะครับแผ่นเก็บเสียงถ้าหลุดออกมาเนี่ยใส่ให้ถูกด้วย โดยข้อสังเกตก็คือว่าไอ้แผ่นเก็บเสียงเนี่ยที่มันล็อกผ้าเบรกที่อยู่ทางด้านนอกเนี่ยมันจะมีลูกศรขึ้นมามีเขี้ยวขึ้นมาอยู่ทางด้านนอก เพื่อทำหน้าที่บังคับไม่ให้ผ้าเบรกแผ่นนอกเนี่ยมันทำไมครับมันดิ้นหรือมันคลอน นะครับ แล้วก็เมื่อวานนักศึกษาก็ถามว่าครูครับ แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่าผ้าเบรกมันบางแล้วนะครับ โดยมาตรฐานทั่วๆไปเนี่ยผ้าดิสเบรกมอเตอร์ไซค์นะครับโดยส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเป็นร่อง ครูไม่ได้บอกว่าทุกยี่ห้อทุกรุ่นต้องมีร่องนะเพราะครูก็พูดชัดเจนว่าโดยส่วนใหญ่มันจะมีร่อง เมื่อเราใช้งานไปผ้าเบรกทั้งสองฝั่งทั้งแผ่นในแผ่นนอกเนี่ย แผ่นใดแผ่นหนึ่งหรือทั้งสองแผ่นเนี่ยถ้ามันไม่เห็นร่องแล้วมันคือการแจ้งเตือนล่วงหน้าว่าผ้าเบรกเราทำไมล่ะครับ
หมดแล้ว
บางแล้วสมควรจะเปลี่ยนเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่เปลี่ยนเผื่อเราเผลอใช้งานต่อ เดี๋ยวมันจะกลายเป็นว่าแผ่นเหล็ก จะไปเสียดสีกับจานดิสเดี๋ยวไปดูจากล้อหลังเดี๋ยวจะเห็นชัดเจนนะครับ ถูกไหมเราเปลี่ยนผ้าเบรกใหม่ราคาแค่หลักสิบหรือหลักร้อยกว่าบาทผ้าเบรกเกรดทั่วๆไปนะครับ แต่เราไม่ได้ดูเราไม่ได้สังเกตจะนำไปสู่ปัญหาผ้าเบรกหมดแล้วตัวแผ่นเหล็กไปเสียดสีกับจานจะกลายเป็นว่าต้องมาเสียตังค์เปลี่ยนจานดิสเบรกซึ่งมูลค่าก็หลายร้อยบาทและค่าแรงทำก็ต้องแพงกว่าถูกไหมครับเพราะว่าต้องถอดล้อต้องคลายน็อตอะไรก็ว่ากันไป โอเคนะก็จะได้ความรู้ตรงนี้ไปในระดับหนึ่ง จากนั้นทำความสะอาดใช่ไหมครับสลักขาคาลิปเปอร์ พอทำความสะอาดเสร็จก่อนจะใส่กลับก็ทาจาระบีทากระบอกเบรกอันนี้พี่ปุ้ยเขาทาไปแล้วนะครูก็ทำการประกอบกลับหรือใส่กลับ ยางมันบวมแล้วนะครับเนี่ยนะฮะ
ใช่ครับมันจะ
ยางมันบวมหมดแล้วนะครับ
บวม
ใส่เข้าไปแล้วดันเข้าไปให้สุด พอดันเข้าไปสุดเสร็จเรียบร้อยปั๊บให้เราใส่ผ้าเบรกแผ่นในก่อนนะครับผ้าเบรกแผ่นใน มันจะมีตำแหน่งวางล็อก พอใส่เสร็จปุ๊บให้กดผ้าเบรกไว้นิดนึงเพราะว่าไอ้แผ่นเก็บเสียงมันจะยืดหยุ่นได้กดนิดนึงแล้วก็เอาสลักที่ทำความสะอาดแล้วทำไมครับร้อยมา แต่อย่าร้อยจนหมดนะเพราะถ้าร้อยหมดมันจะใส่ผ้าเบรกแผ่นนอกไม่ได้ร้อยโผล่สลักมาพอประมาณ จากนั้นผ้าเบรกแผ่นนอกมันจะมีเขี้ยวเห็นไหมครับเขี้ยวเนี่ยมันจะมาเกาะกับขาตัวนี้ วางแล้วให้มันสนิทกับขาคาลิปเปอร์ทางด้านนอกไว้นี่นะครับให้มันสนิทไว้นี่ กดนิดนึงใส่สลัก หรือจะเรียกน็อตก็แล้วแต่เรานะครับเอามือหมุนเข้าเกลียวไว้พอประมาณนะครับ ประมาณนี้ก่อนนะพอทุกอย่างเข้าตามตำแหน่งถูกต้องเรียบร้อยแล้วก็ นำตัวคาลิปเปอร์เนี่ยไปทำไมครับ
ตั้งคืน
ไปใส่ไปติดตั้ง ดูให้ดีนะว่าผ้าเบรกเนี่ยมันหนีบนะจานดิสเบรกอยู่ตรงกลางนะครับดูให้ดีนะครับ พอได้ตำแหน่งเสร็จก็ทำไมครับใส่น็อตยึดเบอร์12
ยึดครับ
นะคันนี้น่าจะโช้ครั่วมั้งครับเพราะว่ามันจะมีน้ำมันเยิ้มๆอยู่นะครับ นะครับ ขันน็อตเข้าเกลียวด้วยมือเสร็จก็ ใช้ลูกบล็อกใช้ตัวทีเบอร์12ทำไมครับขันให้แน่น เดี๋ยวบางช่วงมือครูจะบัง ท่านหน่อยนะครับไม่ว่ากัน นะครับครูขันน็อตยึดขาคาลิปเปอร์แน่นยังไม่ต้องเบรกครับเสร็จแล้วอย่าลืมนะครับสลักร้อยผ้าเบรก ขันให้แน่น แล้วอย่าลืมว่าทุกครั้งเนี่ยที่เวลาเราเปลี่ยนผ้าเบรกใหม่เนี่ยเราดันลูกสูบคาลิปเปอร์กลับใช่ไหมครับ เพราะนั้นมันจะมีช่องว่างอยู่พอเราทำตรงนี้เสร็จเรียบร้อยน็อตยึด2ตัวเรียบร้อยสลักเรียบร้อยปุ๊บต้องไปทำการปั๊มเบรกเดี๋ยวครูพาไปดูนะครับ ดูนะฮะเดี๋ยวพี่ปุ้ยบีบเบรกอยู่ตรงด้านขวาของรถ ดูนะ บีบแล้วพาดูนะฮะบีบครั้งแรกมันจะจมหายเลยบีบเห็นไหมครับเนี่ยถ้าเราไม่ทำอย่างเงี้ย
วับ
แล้วเราส่งงานไปหรือเราไปใช้งานเกิดอุบัติเหตุได้ใช่ป่ะครับปล่อยบีบเบรกใหม่
ใช่ ปึ๊บ
2แล้วนะเห็นไหมครับปล่อยบีบเบรกใหม่3แล้วนะปล่อยบีบเบรกนี่เห็นไหม
เริ่มมีแล้วครับ
ปั๊มเลยครับเห็นไหม
แข็งแล้วครับ
ต้องอย่าลืมทำขั้นตอนตรงนี้ด้วยนะครับอาจจะเกิดอุบัติเหตุบาดเจ็บหรือเสียชีวิตได้
เรียบร้อย
ก็เป็นนั้นว่า ผ้าดิสเบรกหน้าจบใช่ป่ะครับทีนี้ไปดูผ้าเบรกหลังบ้าง เดี๋ยวครูขออนุญาตกลับรถนะท่านจะได้เห็นนะฮะขออนุญาตหยุดวิดีโอไว้ก่อน กลับมารับชมมันต่อนะครับทีนี้มาดูล้อหลังบ้างนะครับอย่างที่ครูบอกว่าเจ้าของเขาโชคดีที่เขารถที่ลูกชายใช้มาเซอร์วิส ผ้าเบรกหลังก็หมด ทีนี้เวลาเราเปลี่ยนผ้าดิสเบรกหลังเนี่ยเมื่อวานครูยังบอกกับลูกศิษย์รอบวันอาทิตย์กับบอกกับเจ้าของรถว่าอันเนี้ย มันเปลี่ยนเหมือนกับผ้าเบรกของพวกรถยนต์รถกระบะคือง่ายมากเลยไม่ยากนะครับ วิธีการก็คือนะครับให้เราเนี่ยนะครับ คลาย น็อตยึดคาลิปเปอร์เบอร์12ตัวนี้เฉพาะยี่ห้อนี้รุ่นนี้นะนี่ตัวนี้ ทีนี้เวลาเราคลายน็อตตัวเนี้ยมันจะมีน็อตเบอร์17อยู่ข้างในมันจะหมุนตาม ก็ให้เราเอาประแจเนี่ยนะครับเบอร์17ใช้ด้านที่เป็นปากตายเนี่ยมาล็อกด้านใน แล้วให้เราคลายน็อตยึดเบอร์12ตัวนี้ อันนี้คือเราคลายไว้ล่วงหน้าแล้วนะ ครูต้องย้ำเสมอว่าผู้ชมบางท่านบอกว่า ผมไปทำเองทำไมมันแน่นเวลาครูทำครูแค่ เอานิ้วขยับมันก็ออก นี่นะ จากนั้นนะครับให้เรานะครับดึงคาลิปเปอร์ขึ้นดึงจากทางด้านล่างขึ้นด้านบนลักษณะอย่างนี้นะครับนี่ดึงขึ้นอย่างนี้ พอดึงขึ้นมาเนี่ยตอนดึงระวังคาลิปเปอร์จะไปกระแทกกับขอบล้อแม็กเป็นรอยหรือสีถลอกดึงขึ้นมาพอประมาณนี่บางคนไม่รู้นะใส่เต็มที่เลยนะครับคาลิปเปอร์กระแทกแม็กเป็นรอย นิ้วไปอยู่ตรงนี้กระแทกนิ้วเตงนะครับห่อเลือดเลยนะครับดึงขึ้นมาพอประมาณ จากนั้นขยับคาลิปเปอร์ออกทางด้านขวามือนะครับขยับออกไปลักษณะอย่างนี้ เนี่ย เมื่อวานตรงเนี้ยสนิมเต็มเลยนะครับสนิมคราบจระบีอะไรเนี่ยดำเต็มไปหมดเลย นะครับโอเคนะจะได้ประมาณนี้ ตรงนี้ก็จะเหมือนเดิมครับ ก่อนจะดันลูกสูบคาลิปเปอร์เบรกกลับต้องทำไมครับทำความสะอาดใช้อะไรครับใช้แปรงสีฟันแปรงลวดโลหะเล็กๆมาขัด แล้วก็ทำไมครับหมุนลูกสูบให้รอบ360องศา อันนี้ท่านต้องใช้ความพยายามนะครับแล้วครูไม่แนะนำให้ใช้ครีมอะไรไปจับลูกสูบ เพราะว่ามันเสี่ยงต่อการที่ลูกสูบมันจะเป็นรอยแล้วเดี๋ยวซีลกับโอลิงเนี่ยมันจะรั่ว แต่ถ้าเกิดท่านไปดู YouTube ช่องอื่นเขาทำนั่นคือเขามืออาชีพ เขาจะรู้ว่ามันควรจะจับแค่ลึกขนาดไหนอย่างไรนะครับนะในปัจจุบันมันจะมีเครื่องมือตัวนี้ขายเนี่ยนะครับเนี่ยไอ้ครีมถ่านอย่างเงี้ยเห็นไหมฮะ อะไรนะ เดือน3วันที่3เดือน3เนี่ยจากอะไรนะอันละ100อาจจะเหลือเท่าไหร่19 บาทอย่างเงี้ย ท่านก็ซื้อมาใช้มาบีบแล้วก็จับลูกสูบหมุน ทำความสะอาดสลักขาคาลิปเปอร์นะครับ ก่อนจะใส่กลับทาอะไรครับจาระบีทา กระบอกเบรก เหมือนเดิมนะขั้นตอนเหล่านี้ครูข้ามไปนะครับทำความสะอาดทาจาระบีนะครับทีนี้ก็จะทำการดันลูกสูบกลับเดี๋ยวให้พี่ปุ้ยเขาบีบครูเป็นคนจับคาลิปเปอร์บ้าง เวลาเราหมุนตัว C-clamp ค่อยๆหมุนนะครับไม่ต้องใจร้อน แล้วเราบอกผมไม่มี C-clamp คือคุณประยุกต์เครื่องมืออะไรก็ได้ก็เรื่องของคุณนะครับ ครูแค่มาทำให้เห็นขั้นตอนเฉยๆว่ามันทำอย่างไร
มันง่ายเพราะมันทำความสะอาด
เห็นไหมถ้าเราทำความสะอาดไว้นะครับแล้วข้างในเนี่ยมันไม่มีตะกอนขี้โคลนขี้เลนเนี่ยมันจะดันเข้าไปง่ายๆนิ่มๆท่านไปเจอรถที่ไม่ได้ดูแลรักษา ลูกสูบท่านเป็นสนิมข้างในมีตะกอนดินโคลนอะไรอยู่อย่างเงี้ย ขนาด C-clamp บางทีมันยังดันไม่เข้าแล้วท่านไปดู YouTube บอกอะไรนะเอาไขควง2ตัวเหล็กงัดยาง2อันมางัดบางทีมันงัดไม่เข้า แล้วเวลางัดมันลำบากใช่ไหมครับแต่ถ้าเป็น C-clamp เนี่ยมันทุ่นแรงได้เยอะเลย ชัดเจนนะตรงนี้นะครับ จากนั้นมาดูครับผ้าเบรก อันเนี้ยผ้าเบรกแผ่นใน เขาจะมีแผ่นเก็บเสียงแผ่นซับเสียงรองมาให้1แผ่น ท่านดูเห็นไหมครับพี่ปุ้ยดูกล้องมาให้หน่อยเห็นไหมฮะ
เห็นอาจารย์เป็นรอยขาว
เนี่ยเมื่อวานมันกินขาวไปอย่างนี้แล้วนะถึงบอกว่าโชคดีนะครับที่เขารถลูกชายเขามา service กินจานดิสเบรกแหว่งไปแล้วหน่อยนึงใช่ป่ะครับ
ใช่ใช่เมื่อวาน
ทีนี้ไปดูผ้าเบรกแผ่นนอก เห็นไหม
จ้าเอ๋
ผ้าเบรกแผ่นนอกเนี่ยมันไม่มีแผ่นเก็บเสียงหรือแผ่นซับเสียงมาให้ ซึ่งครูไม่ยืนยันนะเพราะครูยังไม่ได้ไปเปิด part อะไรดูว่าไอ้รุ่นเนี้ยแผ่นเก็บเสียงหรือแผ่นซับเสียงที่แผ่นเหล็กผ้าเบรกเนี่ยเขามีมาแผ่นเดียวหรือ2แผ่นนี้คือครูไม่ยืนยัน แต่ที่แน่ๆท่านจะเห็นว่าผ้าเบรกแผ่นนอกเนี่ย นะมันเสียดสีกับขาคาลิปเปอร์จนเป็นไงครับเนี่ยเห็นไหมแหว่งจนขาวเลย ท่านผู้ชมก็ลองคิดดูเอาเองว่าไอ้เหล็กตรงเนี้ยมันหนามันแข็ง แล้วมันเสียดสีกับขาคาลิปเปอร์เหมือนยามาฮ่า NMAX ที่ครูเคยทำของรถน้องแบงค์ พอนานๆเข้าไอ้ขาคาลิปเปอร์ตัวนี้มันจะทำไมครับมันสึกแล้วมันจะเอียงใช่ไหมครับมันจะไม่ขนาน แล้วมันจะส่งผลให้ผ้าเบรกเราเนี่ยดิ้นหรือคอนเยอะกว่าปกติ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดในกรณีมันมีมาแค่แผ่นเดียวก็ว่ากันแผ่นเดียว แต่ถ้าเกิดบอกว่ามันมี2แผ่นแต่ก่อนหน้านี้ไปถอดเปลี่ยนที่ไหนมาแล้วมันหายังไงนี้ก็โอกาสหน้าก็ทำไมครับไปหาซื้อมาใส่ซะ แผ่นใน หมดไปแล้วใช่ไหมครับไม่เหลือเลยกินจานดิส
กินจานไปแล้ว
แผ่นนอกนี่ยังพอเห็นเนื้อผ้าเบรกหนาไม่ถึงครึ่งมิลละมั้งเนี่ยนะครับชัดเจนนะ ทีนี้เดี๋ยวตอนเวลาเราเปลี่ยนผ้าเบรกใหม่เราจะต้องทำไมครับแกะไอ้แผ่นนี้ใช่ไหมครับไปใส่คืนเดี๋ยวครูขออนุญาตหยุดวิดีโอไว้นะครับตรงนี้ นะครับกลับมารับชมกันต่อนะครับทีนี้ครูก็ใส่นะครับแผ่นเก็บเสียงนะครับแผ่นลดการเสียดสีเข้าไป1แผ่นตามที่เขามีมาก่อนหน้านี้นะครับใส่แล้วเราก็จะเอาตัวผ้าเบรกนะครับคือเราจะใส่แผ่นในหรือแผ่นนอกก่อนก็ได้แล้วแต่เราสะดวกนะครับมันไม่ได้มีกฎเกณฑ์ตายตัวนะครับครูไว้ทำการใส่ ดูให้ดีนะว่าที่นี่ก็ยังมีแผ่นเก็บเสียงรองอยู่นะครับทั้งด้านบนและด้านล่างนะครับต้องดูด้วยว่ามันมาครบไหม จะลำบากนิดนึงนะครับของเทียบกับของแท้ ของเทียบกับของแท้นะครับ นะฮะจะติด
มันจะติดนิดนึง
ล้อฝั่งนี้นิดนึงนะครับใจเย็นๆนะครับท่านผู้ชมนะครับ
ได้ครับปึ๊บ
นี่นะครับ ตรวจสอบให้ดีนะว่ามันเข้าตามตำแหน่งเรียบร้อยนะครับ ทีนี้ในคลิปนี้คือครูใส่แผ่นข้างนอก แต่ถ้าเกิดดูอย่างนี้คือแผ่นข้างในล้อก่อนกันแล้วกันแล้วแต่เราจะเรียกนะ จากนั้นครูจะใส่ผ้าเบรกแผ่นที่มันอยู่ด้านในลูกสูบนะครับแต่ถ้าในคลิปคือบอกข้างนอกล้อโอเคนะครับใส่เหมือนกันครับนะ ให้ตรงร่องตามตำแหน่งแล้วดันนะครับ ดันไว้แล้วก็กด เนี่ยครูถึงบอกว่ามันทำแบบเดียวกับรถยนต์นะครับถอดเปลี่ยนง่าย พอใส่เข้าไปเสร็จเรียบร้อยปั๊บพี่ปุ้ยทาจระบีกระบอกเบรกให้หน่อยนึง
น้อยไปนะ
ไม่ได้ใช้จระบีใส่ลูกปืนล้อหรือใส่จระบีใส่อะไรนะผู้เล่หลังรถออโต้นะครับ
ครับอาจารย์ ควร
แล้วเราก็นำคาลิปเปอร์เบรกไปติดตั้งโดยใส่สลักเนี่ยเข้ากับยางกันฝุ่นตรงนี้ก่อน ส่วนในตัวเนี่ยถ้ามันไม่ได้ติดตายก็ไม่ต้องไปทำอะไรมันนะครับตัวล่างเนี่ยอันนี้มันจะยืดหยุ่นดีอยู่ครูเลยไม่ถอดนะครับ ประกอบกับ นะครับ ทีนี้แหละติดปัญหานิดนึงละเพราะว่า
ของใหม่หนา
ผ้าเบรกใหม่มัน
หนาหนากว่า
หนา นะครับ นะครับทีนี้นะครับเนื่องจากว่าผ้าเบรกที่เราเปลี่ยนใหม่นะครับมันเป็นผ้าเบรกของเทียบ ซึ่งเขาจะอัดเนื้อผ้าเบรกเนี่ยมาหนากว่าผ้าเบรกแท้ เพราะนั้นตอนใส่เนี่ยนะครับตัวคาลิปเปอร์เนี่ยมันจะไปชนอยู่กับขอบล้ออยู่นิดนึง นะครูก็เลยแก้ปัญหาด้วยการมาคลายน็อตยึด ตัวขาคาลิปเปอร์ตัวเนี้ยเบอร์12 2ตัวขยับให้มันให้ตัวได้หน่อยนึง พอมันขยับให้ตัวได้คือครูก็ใส่ตัวคาลิปเปอร์เข้าไปได้เรียบร้อยตามปกตินะครูจะทำการขันน็อตตัวนี้กลับเข้าไป ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวครูค่อยไปขันให้แน่นอีกทีหนึ่งนะครับ จากนั้นก็จะทำการใส่น็อต ยึด คาลิปเปอร์นะครับตัวนี้ เบอร์12เหมือนกันนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเวลาเราขันตัวเนี้ยตอนคลายครูก็บอกแล้วว่าตัว17ข้างในมันทำไมครับ
ตาม
มันตามพอตอนขันเข้าไอ้ตัว17มันก็ทำไมครับตามเหมือนกันเราก็เอาประแจด้านที่เป็นประแจปักตายไปทำไมครับไปล็อกเดี๋ยวครูจะวานพี่ปุ้ยขันนะครับเพราะเดี๋ยวมือครูจะบังเรานะครับ
ตามเหมือนเดิม ขออนุญาตนะครับ
จริงๆก็ทำคนเดียวก็ได้นะเดี๋ยวกลัวว่าจะบังท่าน
เอานะ เอานะอาจารย์
ขันเลยครับ โอเคขันตัวนี้ด้วยเลยครับ
แน่นครับ
ส่วนตัวเนี้ยมันจะติดนะครับติดสายอ่อนท่ออ่อนนะครับก็ใช้เป็นประแจปากผสมเบอร์12นะครับ เดี๋ยวครูทวนอีกทีนึงนะครับ แน่นแล้ว แน่นแล้วตัวนี้ นะครับ ถ้าเราขันแน่นแล้วเนี่ยมันจะไม่ตามนะแต่ตอนแรกมันจะตามแต่กับตอนคลายจะตามนะครับ ทีนี้ก็เหมือนเดิมครับเนื่องจากว่าตอนเราเปลี่ยนผ้าเบรกใหม่เนี่ยเราทำไมครับ เราดันลูกสูบคาลิปเปอร์ถอยหลังเข้าไปบางคนก็ดันสุดบางคนก็ดันเกือบสุดใช่ไหมครับ พอเวลาเราประกอบเข้าไปใหม่เนี่ยลูกสูบมันยังไม่ได้เลื่อนออกมา เพราะนั้นก่อนจะนำรถไปใช้หรือก่อนจะส่งงานลูกค้าหรือชาวบ้านเนี่ยเราก็จะต้องไปทำไมครับทำการปั๊มเบรกหรือย้ำเบรกเดี๋ยวครูพาไปดูนะว่าเหมือนล้อหน้าไหมสักครู่
ผมไปอยู่ฝั่ง
เดี๋ยวก่อนนะอันนี้ล้อหน้านะครับไอ้โทษล้อหลังจะอยู่ด้านซ้ายอ่ะ ปั๊มครั้งที่หนึ่งเห็นไหมฮะมิดเลยใช่เปล่าปล่อย
วับ
ครั้งที่สอง
นี่
ปล่อย ครั้งที่สาม ปล่อย ครั้งที่สี่
มีละ
เห็นไหม
หน่อยนึง
เริ่มมีแล้วใช่ไหมอ่ะครั้งที่ห้า
ครับ
ปกติ
ครับ
อ่ะปั๊มเลยครับ
อัน ที่ ปกติแล้วครับ
เพราะฉะนั้นก็ อย่าลืมนะครับว่า เรามีรถใช้งานเนี่ยทุกๆวันที่เรารถไปวิ่งใช้งานเนี่ย ถ้าเบรกมันสึกหรอไหมครับ ถ้าเบรกมันสึกหรอถ้าเบรกมันหมดแล้วถ้าเกิดเราไม่ดูเราไม่ตรวจสอบเลยเนี่ย รถของท่านผู้ชมเนี่ย อาจจะเป็นอย่างกรณีศึกษาของรถลูกศิษย์รอบวันอาทิตย์ของครูก็ได้ แต่ถือว่าโชคดีใช่ไหมครับที่เขาเอารถมา service เนี่ยแล้วครูก็ไปตรวจสอบให้ก็เลยมาเป็นที่มาของคลิปนี้ ได้ทั้งเบรกหน้าและเบรกหลังในหนึ่งคลิปนะ ก็ ฝากท่านที่ใช้รถยี่ห้อนี้รุ่นนี้นะครับท่านลองไปซื้อผ้าเบรกมาเปลี่ยนเองนะครับท่านจะประหยัดค่าแรงแต่การทำงานของท่านต้องถูกต้องรอบคอบน็อตขันให้แน่นให้เรียบร้อยด้วยนะครับ นะก็ขอขอบคุณท่านที่ติดตามรับชมคลิปนี้จนจบ นะขอบคุณมากเลยนะครับสวัสดีครับ